เขาก็ดูแลคุณพ่อเขาแบบเขาก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวผมก็มีลูก ลูกคนเล็กผมยังไม่4 ขวบ 3 ขวบกว่าก็จะได้เอามาฝากด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ผมก็จะได้ลงทุนให้ว่า เช่าที่เราพอที่จะเริ่มต้นทำได้แต่ไองานเนี้ยเราต้องการที่จะทำให้กับสังคม
ค่ะ แต่เยอะเพราะว่าพ่อแม่ที่เขาต้องการให้เลี้ยงอะเยอะ
อืม ครับ แล้วคราวนี้ที่ผมอยู่บ้านพักใจเนี่ยผมต้องดูแลคนที่เขามีปัญหาตั้งแต่วัยเด็กเนี่ย
ค่ะ
พอเขาโตขึ้นมาเขาก็ไปติดยาติดเกมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่พ่อแม่คนทุกวันนี้เขาไม่เลี้ยงลูกตอนเด็ก
ไม่ได้ให้ความรักตอนเด็ก
ๆครับตอนเด็กๆนี่เซลล์สมองเขาขยายตัวมากเขารับรู้อะไรได้เยอะแต่เมื่อเราให้เขารับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ย
ๆอ๋อ
แล้วมาเลี้ยงอีกทีตอนเขาโตเนี่ยมันสายเกินไป เราก็เลยอยากจะมาทำตรงนี้
อ๋อก็เลยเห็นว่ามันก็เอ๊ะ
นะครับ เราก็ดูไว้สองที่ว่า เป็นรีสอร์ทนะฮะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นอยู่ในตลาดเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นในตลาดก็จะสะดวกแก่ผู้ปกครองเอาเด็กมาส่ง แต่ถ้ารีสอร์ทเราอาจจะต้องมีรถรับส่งหรืออะไรแต่มันก็อาจจะได้ในแง่ของ อากาศในแง่ของแบบ สุขภาพไปด้วย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เรื่องที่สอง
แล้วเด็กมาเช้ามาเช้าเย็น
เช้าเช้าไปเย็นกลับ
เช้าเชิญเข้าข้างในก่อนนะคะ
หรืออาจจะมีบางกรณีถ้า เรามีที่พักมีอะไรเด็กบางครอบครัวพ่อแม่เขาไม่สะดวกเนี้ย อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ให้เขานอนให้เขาพักด้วย
อ๋อ
นะครับ
เห็นไอ้นั่นหนูไหมล่ะเห็นตึกหน้ารางรถไฟไหมอันนั้นก็ของที่บ้าน
อืม
ที่จอดรถสง่าสง่าที่ทำเสร็จใหม่ๆอ่ะ
เหรอ
อันนั้นเพิ่งเสร็จใหม่ๆแต่อันนั้นเป็นสองชั้น
อืม นะครับ
อันนั้นติดพัดลมติดอะไรเรียบร้อยทำอะไรให้เรียบร้อย
อื ม แต่ถ้ามันมีบริเวณเนี่ยไอ้พวกเด็กๆมันไม่ติดถนนเนี่ยบางคนมันซนไง
อ๋อ
ผมกลัวมันวิ่งไป
ต้องจอ
ครับ โดยเฉพาะไอ้ลูกเรา ก็มันไฮเปอร์ด้วยไงฮะคือผมมีลูกตอนแก่ไง
อ๋อ ใช่ค่ะ ไอเปอร์ด้วย
ก็สมาธิสั้นด้วยนะฮะ แต่เขาแบบจะเรียนรู้ได้ไวไง
เอาพวกนี้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
ก่อนอยู่ซับพริกเหรอครับ
ค่ะ แล้วหนูออกได้หลายปีแล้วออกได้สักประมาณออกตั้งแต่ปี43ค่ะออกตั้งแต่ปี43